นะครับ เพื่อนนะ กับรถด่วนนะครับนายวิเกตชุมสิงห์นะครับ
แยกศาลาแดงตลอดจนถนนสีลมยังคงมีกองกำลังทหารและตำรวจมารักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยกองกำลังทหารได้ทำการสลับสับเปลี่ยนเวรรักษาการเข้าออกทุก2 ชั่วโมงตามจุดสกัดและซอยต่างๆในบริเวณถนนสีลมและได้มีการวางแนวสกัดกั้นโดยใช้รั้วลวดหนามหีบเพลงและยางรถยนต์สร้างเป็นบังเกอร์มาวางตามแนวทางขึ้นลงรถไฟฟ้า BTS สถานีศาลาแดงและจุดต่างๆโดยรอบอีกทั้งได้นำสแลนสีดำมาขึงบริเวณโดยรอบสะพานลอยข้ามแยกศาลาแดงและตลอดแนวสกายวอล์กที่เชื่อมต่อไปยังสถานีรถไฟฟ้าศาลาแดงเพื่อป้องกันการเผชิญหน้าระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารกับคนเสื้อแดงที่ปักหลักชุมนุมอยู่บริเวณแยกศาลาแดงปากทางถนนราชดำริขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารทุกนายที่เข้าประจำการบริเวณถนนสีลมได้มีการติดอาวุธประจำกายทั้งปืน M16 A1 และปืน HK พร้อมกับกระสุนและปืนลูกซองพร้อมกับเครื่องกระสุนหลายชนิดพร้อมเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับกลุ่มคนเสื้อแดงอย่างเต็มกำลังส่วนบรรยากาศบริเวณถนนสีลมฝั่งเซ็นทรัลสีลมได้มีการรวมตัวกันของกลุ่มคนเสื้อหลากสีที่ออกมาชุมนุมสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลขณะนั้นได้มีประชาชนบางคนใส่เสื้อของบริษัท AIS เดินผ่านมาบริเวณนั้นจึงทำให้กลุ่มคนเสื้อหลากสีเกิดความไม่พอใจตะโกนด่าทอพนักงานที่สวมเสื้อของบริษัท AIS แต่ก็ไม่มีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นเพราะทางเจ้าหน้าที่ทหารได้ทำการเจรจาให้ยุติไปได้ด้วยดี
และการที่จะมีประชาชนจะหนึ่งคนหรือจะแสนคน ลุกขึ้นมาเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบทบทวนตัวเองพิจารณาตัวเอง ไม่ได้ขัดกับหลักประชาธิปไตยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีข้อสงสัยว่าการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนั้น อาจจะแค่บกพร่องผิดพลาด ถ้าร้ายแรงกว่านั้นก็คือละเมิดกฎหมายละเมิดสิทธิของประชาชน หรือเลวร้ายอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทุจริตคอร์รัปชัน จริงครับ ปัญหาเหล่านี้มีกระบวนการทางกฎหมาย แต่ท่านดูเถอะครับ ทุกประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย ส่วนใหญ่เขาไม่รอให้กฎหมายจัดการครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสำนึกหรือความรับผิดชอบของนักการเมืองที่เขาบอกว่ามันต้องสูงกว่าคนธรรมดา มีเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่ง ท่านยกตัวอย่าง กรณี ของเกาหลี นั่นแค่คิดนโยบายนะครับ ว่าจะต้องเปิดการค้าเสรีเอาเนื้อวัวจากอีกประเทศหนึ่งเข้ามานะครับ คนลุกฮือขึ้นมาเป็นแสน เขาลาออกทั้งคณะ ผมว่าอายุรัฐบาลเขาสั้นกว่ารัฐบาลนี้นะครับตอนที่เขาตัดสินใจอย่างนั้น ใครเคยอยู่ในประเทศประชาธิปไตยในยุโรปในสหรัฐจะทราบ อย่าว่าแต่รัฐมนตรีเลยครับสสสวบางทีมีเรื่องอื้อฉาวส่วนตัวลาออกครับ
เมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมา พันเอกอภิวันท์วิริยะชัย รองประธานสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า ขอเรียกร้องไปยังนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี และนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือสอช.ที่ประพฤติตนเหมือนเป็นฆาตกรอำมหิตฆ่าประชาชนมือเปล่าด้วยอาวุธสงคราม ให้แสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และยุติการใช้สื่อมวลชนของรัฐ บิดเบือนใส่ความผู้ชุมนุมว่าเป็นผู้ก่อการร้าย เพราะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ผู้ปกครองจะต้องเห็นใจผู้ถูกปกครอง ผู้มีอำนาจจะต้องเห็นใจผู้ไม่มีอำนาจ และมีความสำนึกในความรับผิดชอบต่อบ้านเมือง ซึ่งนายอภิสิทธิ์เป็นคนพูดเองไม่ว่าจะเป็นคนคนเดียวหรือคนสองคน ก็ต้องรับฟังความคิดเห็น แต่ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตถึง 25 ศพ ความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีอยู่ตรงไหน แต่นายอภิสิทธิ์กลับบอกว่ามีผู้ก่อการร้ายทั้งที่ไม่เป็นความจริงเลย นอกจากนี้พันเอกอภิวันกล่าวต่อว่า ส่วนที่มีรายงานข่าวว่าทหารจะสั่งสลายการชุมนุม และยอมรับความสูญเสียชีวิตได้ถึง 500 นายนั้น ขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง เพราะมีนายทหารบางคนที่เข้าร่วมประชุมสอช.ด้วย เป็นคนนำเรื่องดังกล่าวมาบอกกับตน
เริ่มต้นด้วยการอารักขา แต่จะจบด้วยการควบคุมตัวนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ทหารคิดรัฐประหารอีกแล้วเดือดร้อนกันทั่วแผ่นดินอย่างแน่นอน ฉะนั้นรัฐบาลต้องรีบยุบสภาโดยทันที เสียงปืนที่ดังสนั่นการตะโกนโห่ร้องต่อต้านการกระทำของทหารพร้อมกับการร้องขอชีวิตผู้ชุมนุมจากทหารของแกนนำโดยรอบบริเวณสะพานผ่านฟ้าธิราชที่ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มคนเสื้อแดงที่รวมตัวกันเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยเหตุการณ์ที่เชื่อว่าหลายคนไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองที่สงบอย่างประเทศไทยประเทศที่เคยมีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมที่ทั่วโลกรู้ว่าเต็มไปด้วยความสมัครสมานสามัคคีประเทศที่เต็มไปด้วยความโอบอ้อมอารีและการให้อภัย แต่มาวันนี้ดูเหมือนว่าภาพเหล่านั้นจะถูกลบเลือนหายไปพร้อมกับเหตุการณ์ที่ประชาชนคนไทยต้องมาเข่นฆ่ากันเอง การต่อสู้ด้วยมือเปล่าของประชาชนกับเจ้าหน้าที่ทหารที่เต็มไปด้วยอาวุธครบมือถึงแม้จะมีการพยายามปฏิเสธว่าเจ้าหน้าที่ทหารมีเพียงแค่โล่กระบองและอาวุธปืนกระสุนยางหรือแม้แต่การโยนความผิดให้กับมือที่สามก็ตามแต่จากหลักฐานที่มีอยู่หลังจากที่เหตุการณ์สงบลงก็ยากที่จะปฏิเสธได้ว่าภาพเหล่านี้คือร่องรอยจากอาวุธสงครามจริงที่สามารถปลิดชีพได้โดยง่ายดายแล้วใครคือผู้ที่สามารถมีอาวุธเหล่านี้ได้ ใครคือผู้มีอำนาจสั่งการหรือใครคือผู้ลงมือทำตามคำสั่ง